ในวันที่ร่างกายหรือว่าพลังจิตของเราที่มันอ่อนแอลง อ่อนล้าลง เราไม่ทราบดอกว่า ความแข็งแกร่งของเรา มันอยู่ตรงไหนของร่างกาย ทุกอณูร่างกายในเวลาในขณะนั้น มันอ่อนล้า อ่อนแรง อ่อนใจ หมดเรี่ยวหมดแรง คิดอะไรก็ไม่ถูก และสิ่งแรกที่มันเป็นปัจจัยในชีวิต นั่นก็คือเงินตรา เงินตรา the money มันเป็นปัจจัยใหญ่ ปัจจัยหลัก ถ้ามันมีก้อนหนักๆอยู่ในบัญชีของเรา พลังมันก็มี ความคิดมันก็โลดแล่น เพื่อนฝูง หลายคนหลากหลาย ล้วนเข้ามาให้การช่วยเหลือ ตอบคำถาม ช่วยนั่นนี่โน่น ทุกอย่างง่ายดายไปหมด ไอ้เจ้าพลังจิต มันก็มาเองของมันโดยปริยาย แต่มันก็แปลก แปลกมาก แปลกนัก แปลกหนา แปลกจนหลายคนหาคำตอบเกือบไม่ได้ในโลกนี้เลยก็มี ว่าถ้าไอ้เงินก้อนหนักๆที่มันเคยมีอยู่ในบัญชีของเรานั้น มันหายมาลายสูญ หรือว่ามันถูกใช้ไปจนเกือบเกลี้ยงบัญชี ที่เหลือก็เหลืออยู่ แต่มันเหลือเพียงน้อยนิด พอกระจิตริด พอกระจ้อยร่อย พอกระปิดกระปอย พอเป็นสายน้ำฝนไม่พอเยียวยา พลังจิตพลังใจ พลังชีวิตที่จะก้าวเดินต่อไป นั่นแหละคือปัญหา เราจะทำอย่างไร นี่แหละที่คลิปนี้อยากจะบอกคุณว่า ถ้าหากวันนั้น วันที่ปัญหาตรงนี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของใครหลายๆคน หรือเกิดขึ้นกับตัวคุณเองที่กำลังรับฟังคลิปนี้อยู่ ก็โจ โปรดอย่างมาก จงรับรู้ไว้เลยว่า 1. ต้องหยุดตัวเองในสิ่งที่เคยกระทำ อะไรหรือครับ ก็สิ่งที่มันไม่ดีนั่นแหละ มันถึงต้องเป็นอย่างนี้ 2. พยายามหาคำตอบในการที่จะปรับปรุงชีวิตของตัวเองให้มันดีขึ้น จากการค้นคว้าสอบถาม หาความรู้ต่างๆ หรือว่าสิ่งที่ดีกว่าวันนี้เพื่อชีวิตของตัวเองของวันพรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีหน้า คือให้มันดีกว่าปีนี้ ให้มันดีกว่าเดียวนี้นั่นเอง และสิ่งไหนที่เคยทำแล้ว มันเลวร้าย ไร้สาระเหลือเกิน กับชีวิตของเรา ก็อย่าไปกระทำมันอีก เพราะถ้าขืนกระทำมันอีก มันก็จะมีมือยาวๆ มาลากเราลงโคลนตมของชีวิตไปในห้วงเหว แห่งความเลวร้ายนั่นเอง คือต้องหยุดในสิ่งที่มันไม่ดีนั้น ให้จงได้ และข้อต่อไป ก็พยายามตั้งสตินี่แหละสำคัญมาก สติความนึกคิดหรือว่าพลังจิต พยายามพอกพูนกอบโกยเอามาสร้างสรรค์ชีวิตตัวเองขึ้นใหม่ รวบรวมพลังให้มันมากขึ้นมากขึ้น การรวบรวมพลังที่จะมากขึ้นโดยเฉพาะพลังใจเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่นิดนึง จากวันจากเดือนจากหลายๆเดือน คิดว่าไม่นานมันก็จะเข้มแข็ง ความเข้มแข็งของจิตใจก็จะกลายเป็นความแข็งแกร่งให้กับชีวิต เมื่อมีความแข็งแกร่งให้กับชีวิตแล้ว ต่อไปการจะก้าวเดินไปข้างหน้า มันอาจจะเจอพายุร้ายอีกเป็น ก้อนใหญ่ๆซัดตูมเข้ามาในชีวิตของเราก็จริง แต่เราจะยืนหยัดท้าทายกับมันได้ เหมือนม้าเหล็กซึ่งกำลังพุ่งทะยานไปสู่สายฝน มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันล้มได้เพราะสายฝนหรอก เพราะม้าเหล็กตัวนี้มันมีพลังในตัวเองอย่างแรงกล้านั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้แม้ว่าเราก้าวแล้วมันล้มลง เจ็บปวดนักหนา ไร้พลังจิต ไร้พลังใจ เหนื่อยหน่ายเหลือเกิน ท้อแท้มากๆ เวลามองไปทางไหน มันเจอกับความไร้พลังทั้งนั้น ก็จงอย่าท้อแท้ครับ ต้องรวบรวมพลังใจของเราขึ้นมาใหม่ให้ได้ ค่อยๆรวบรวมทีละเล็กทีละน้อย ทีละวันทีละอาทิตย์ ค่อยๆปรับปรุงตัวเองไปแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือน ไม่นานหรอกครับ พลังใจของคุณ พลังจิตของคุณ มันจะกลับมากล้าแกร่งอยู่ในร่างกายของคุณ นั่นก็คืออยู่ในหัวใจอันพองโตของคุณนั่นเอง แล้วคุณจะพบว่ามันมีความสุขเลย